เมื่อวานได้มีโอกาสนะครับผมฟังเรื่องราวดีๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของการช่วยเหลือของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีการสืบสานรักษาต่อยอดนะครับผมมาจนถึงรัชกาลที่ 10 นะฮะ ได้ยินแบบนี้รู้สึกปลื้มปริ่มมากเลยครับผมดีใจมาก เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะได้พบกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผมจะไปฟังเรื่องราวกันต่อเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผม
ครับ
พอดีเมื่อวานนี้ผมไปดูโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับผมทีนี้พี่ประสิทธิ์แนะนำมาหาผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับครับก็ยินดีครับ ครับยินดีต้อนรับครับ
เห็นพี่ประสิทธิ์เล่าให้ฟังว่ามีคนมาดูโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับผมคนมาดูเยอะๆเนี่ยเขามาดูอะไรกันบ้างครับ
ครับ ครับ ก็มาดูที่มาที่ไปของโครงการห้วยคดนะครับ แบบไหนอย่างไร ของโครงการห้วยคดอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้มั่นคงเข้มแข็งและยั่งยืนนะครับ
ครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 ต่อยอดมาจนถึงในหลวงรัชกาลที่ 10 มีการสืบสานรักษาต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ และ โครงการนี้ ไปได้ดีครับ และก็มีความมั่นคงยั่งยืนครับผม
แล้วทำแบบไหนล่ะครับผมถึงได้ยั่งยืนและเข้มแข็งจะเป็นต้นแบบได้ครับ
ครับก็ทางกรมการปกครองของเรานะครับ มีการแต่งตั้งคณะการทำงานหรือมอบหมายให้ หัวหน้าส่วนต่างๆนะครับมาประชุมร่วมกันทุกวัน
ครับ
สัปดาห์ที่ 3 เป็นวันพฤหัสนะครับของทุกเดือนครับ
ครับ
มาประชุมกันนะครับ ที่โครงการกอของเรานะครับ หรือว่าโครงการห้วยอังคตอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ก็มีการประชุมติดตาม
ครับ
การดำเนินการต่างๆ ของหัวหน้าส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทุกหน่วยงานนะครับ
ครับ
ประมงเกษตรปศุสัตว์ ครูโรงเรียน แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านครับ แล้วก็ติดตามผลการปฏิบัติงาน ว่า ชาวบ้านอยู่ดีมีสุขแค่ไหนครับ แล้วก็จะมีการประเมินกันทุกเดือนครับผม
ครับนอกจากนี้ยังมีโครงการตามแนวพระราชดำริอีกไหมครับ
ครับที่นี่เรายังมีโครงการห้องเรียนชุมชนตามแนวพระราชดำรินะครับ และก็หรือว่าโรงเรียนกลางแจ้งนะครับก็มีการ
ครับ
ของทุกปีนะครับ ให้นักเรียนมี3โรงเรียนนะครับ มารวมกัน
ครับ
เพื่อมาเข้าค่ายอยู่ที่ในโครงการนี้นะครับ ก็มีการศึกษาดูงานนอกสถานที่และมีการ
ครับ
อบรมอาชีพนะครับ และก็ พาไปดูงานและก็เรียนรู้
ครับ
การดำรงชีพและวิชาต่างๆนะครับ และมีการเรียนรู้อัตลักษณ์ของตนเองนะครับ ของนักเรียนนะครับ
ครับโอ้โหน่าสนุกนะครับเนี่ยเผื่อเอาลูกมาเรียนด้วย
ครับผม ครับยินดีครับผม เดี๋ยวมีเด็ดกว่านี้นะครับก็ยังมีกลุ่มอาชีพนะครับ
<laughs> ครับ
ที่อยู่ในโครงการห้วยอังคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริของเรานะครับก็มี
ครับ
3 กลุ่มอาชีพนะครับ ที่ประสบความสำเร็จ
อื
นะครับ ในโครงการของเรานะครับ
ม
ก็ยังมีกลุ่มที่ 1 ก็คือมีกลุ่มผู้เลี้ยงแพะนะครับ
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่ 2 กลุ่มเลี้ยงไก่ไข่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็กลุ่มที่ 3 เกษตรอินทรีย์ครับ หรือว่าเกษตรผสมผสานนะครับ
ครับ
ก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญไปดูข้างในด้วยกัน ไปกันเลยไหมครับ
ไปกันเลยครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูเกษตรอินทรีย์กันครับเกษตรผสมผสานนะครับ
ครับ
ก็ใน
อืม
พื้นที่ของเรานะครับ โครงการห้วยอังคตอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ
ครับ
ก็มีการทำเกษตรผสมผสานครับ
โอ
ก็มีปลูกหลายอย่างนะครับ
้
ในแปลงเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็มีทั้งทุเรียน
โอ
กล้วย
้
ละมุด
ครับ
ครับฝรั่ง
โอ้
ครับ แล้วก็ตะไคร้ข่าใบมะกรูดพืชสวนครัวนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ
โอ้ ไม่ต้องไปตลาดเลย
ครับผมประหยัดเงินไปได้เยอะนะครับ
อื
เราซื้อทุกวันใช้ทุกวันนะครับ
ม
พวกนี้เราจำเป็นอยู่แล้วนะครับต้องใช้ครับ
ครับผม
แล้วก็ยังมีการ หมักปุ๋ยใช้เองนะครับ
อือฮึ
ก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมพัฒนาที่ดิน
ครับ
มาสอน เรานะครับ เกี่ยวกับการหมักนะครับ มี สัดส่วนการผสมอย่างนี้อย่างนี้เจ้าหน้าที่ที่ดินพัฒนาที่ดินจะบอกเรานะครับ
ครับ
แล้วก็น้ำส้มฟันไม้นะครับ
อืม
ไล่แมลงครับ ก็มี เกษตรเจ้าหน้าที่เกษตรมาสอนนะครับ
อืม
แล้วก็ มีการทำน้ำหมักชีวภาพ
ครับ
ก็มีการขอสารพด1พด2พด 3นะครับ
อืม
ขอจากพัฒนาที่ดินนะครับ ก็สนับสนุนมานะครับ
ครับ
ครับ มาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านครับ มาประสานที่ผู้ใหญ่ แล้วก็ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มาให้ลงในแปลงเกษตรกรหรือว่าติดต่อชาวบ้านได้เลยนะครับ
ครับ อืม
ก็ถ้าชาวบ้านต้องการอะไรเราก็จะประสานไปที่หน่วยงานต่างๆนะครับ มาลงแปลง
ครับ
เกี่ยวกับการเกษตรให้กับ
อืม
พี่น้อง ชาวบ้านและพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ
ครับ เรียกว่าประหยัดได้เยอะมากนะครับผมทำจากชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผม ครับ ครับ
นะครับผม
ครับ เดี๋ยวเราไปชมแพะด้วยกันครับ
โอ้ไปเลยไหมครับ
ครับผม
ครับผม โหเต็มเลยครับผม
ครับก็ แพะที่นี่นะครับของโครงการห้วยอังคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริของเรานะครับก็
ครับ
มีกลุ่มเลี้ยงอยู่นะครับประมาณ50รายด้วยกันนะครับในเขต
ในชุมชนเขตนี้ครับอ๋อ
ครับผมครับ ก็เลี้ยงจำหน่ายเนื้อนะครับ เราก็ถ้าฝนตก
ครับ
หรือว่าไม่ได้ ไล่เลี้ยงนะครับหรือว่าเวลาออกไปธุระที่ไหนนะครับเราก็ขังไว้ในนี้ได้ครับตัดกระถินตัดหญ้าให้มันมากิน
อื ม
นะครับ
อืมเห็นกองกฐินใหญ่ๆนั่นคือกองที่เอาไว้ให้น้องกินใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับครับ
อืม
และถ้าเรามีเวลาว่างนะครับ เราก็ปล่อยไล่เลี้ยงได้นะครับ
ครับ
ในนอกคอกนะครับ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้คือเขาส่งจำหน่ายออกที่ตลาดเหรอครับ
ครับผม
อืม
ก็จำหน่ายเป็นแพะเนื้อครับตอนนี้กิโลกรัมละ140 บาท
ครับ โอ้
ถ้าแม่พันธุ์ก็ประมาณ 5,000 6,000นะครับครับ
ครับ
แพะสาวก็ 5,000 6,000 เหมือนกันนะครับ
อืม
ถ้าติดท้องด้วยก็จะแพงหน่อยครับ
อืมมีท้องด้วยครับผม
ครับ ก็พอคลอดเราก็ปฐมพยาบาลมันดูแลมันหน่อยครับช่วงคลอด
ครับ
บางตัวมันออกไม่ได้ครับแม่มัน
อืม
ตะเกียบมันทีนะครับเขาเรียกภาษาชาวบ้าน
อืมแต่ว่าที่นี่มีพันธุ์เดียวใช่ไหมครับที่เลี้ยงมันที่เนี่ย
ส่วนมากที่นี่เขาจะมีพันธุ์พื้นเมืองแต่ที่ฮิตสุดคือแพะพันธุ์บอครับ
อ๋อ
ครับมัน
อันนี้คือพันธุ์บอใช่ไหมครับที่เห็นเนี่ยอืม
ครับผมอันนี้บอครับเพราะว่า โครงสร้างมันจะตัวใหญ่ครับน้ำหนักดีครับ
ครับ ครับเอาแล้วที่ติดหูสีเหลืองๆคืออะไรล่ะครับ
อ๋อเป็นการฉีดยาและทำวัคซีนให้แพะครับ
โอ้
พอเราฉีดแล้วเราก็ยิงใส่หูมันไว้ครับเราจะได้รู้นะครับว่าตัวนี้ทำยาแล้วนะครับ
อืมอันนี้ อ
คืรับเดี๋ยวเราไปดูไก่ด้วยกันนะครับเสร็จจากตรงนี้แล้วครับ
ม ไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับผม
โอ้งั้นไปเลยครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ครับก็กลุ่มผู้เลี้ยงไก่นะครับในเขตโครงการห้วยคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริของเรานะครับ
ครับ
ก็มีการจัดกลุ่มกันเลี้ยงนะครับโดยการแบ่งเล้าเป็นโซนนะครับเป็นเจ้าๆไปนะครับ
อื ม ครับ
ก็ทำให้ชาวบ้านมีรายได้นะครับโดยการขายไข่นะครับ
อืม
ครับ แล้วก็เมื่อขายไข่เสร็จแล้วนะครับก็จะมีขายมูลไก่ได้ด้วยนะครับ
อ๋อไปทำอะไรครับ
มูลไก่ เอาไปทำปุ๋ยครับปุ๋ยจะมีเกษตรกรมารับซื้อไป
อ๋อ
ใส่ต้นไม้นะครับ ก็เป็นปุ๋ยที่ครับผม
ทำปุ๋ยได้อีก ขายไข่
ครับ
ขาย มูลไก่
ครับพอขายไข่เสร็จนะครับเลี้ยงไก่ พอไก่แก่ปลด ได้ก็ขายไก่
ขายไก่อีกก็ได้อีก
ได้ครับครับผม ครับผมก็
ครับผม
จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นไปอีกครับก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับพอขายเสร็จก็จับมาใหม่ครับ
ดีจังเลยครับ ครับ
ครับก็จะทำให้ชาวบ้านอยู่ดีมีสุขครับมีรายได้ประจำครับเราโชคดีครับที่มีโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริและก็มีกรมการปกครองที่เป็นหน่วยงานหลักในการประสานงานและเป็นแกนหลักในการทำโครงการนี้เดินไปได้นะครับ
ครับ
เราประชาชนก็มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขกันทั่วหน้าพระมหากรุณาธิคุณในโครงการนี้เป็นสิ่ง ที่พวกเราระลึกถึงเสมอครับ
โหที่นี่มีครบทุกอย่างเลยครับผม
ครับผม
อยากมาอยู่ที่นี่จริงเลยครับ
ครับยินดีครับผม
โห ชีวิตแบบนี้มีความสุขจังกลับบ้านคราวนี้เราน่าจะน้อมนำเรื่องเกษตรผสมผสานไปใช้ที่บ้านบ้างแล้ว บ้านปลายจะได้สบายแบบคนที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงไก่ หรือห้องเรียนกลางแจ้ง เผื่อลูกเราจะได้มีโอกาสมาเรียนรู้โครงการพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านบ้าง